ไปไปไปมีคนเปิดทางให้ละขึ้นไปเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาไอ้หนุ่ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดให้ มามามาขึ้นมาเลย เอาทำไมมันเปิดไม่ได้อะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปไปไป checkpoint ก่อน checkpoint ก่อน เองฝั่งนั้นนะโอเค ไป เอา <laughs>
เหยียบเหยียบโอเค ไปเลยไปเลย เหยียบเหยียบ
ไปไปไปเป็นแมปที่โคตรจะลุ้นเลย โอเค checkpoint เองฝั่งไหนโอเคฝั่งนี้มาไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เกือบเกือบ อ่ะไปเหยียบ เหยียบไปไปเลยกระโดดไปเลย ไปกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย เอาไปเร็ว เร็วเอาเร็วไป เออนั่นแหละ สวย อีกนิด อีกนิดนึง โอเคโอเค สักที สักทีหนึ่ง <laughs> ไปไปฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน เหยียบเลยเหยียบเลยพร้อมแล้วไปไป โอเค แมปอะไรวะเนี่ย <laughs> เล่นที่มือร้อนที่หัว ร้อนเฉย เอาไปเร็วไปเร็ว โห ดูทางดิอย่างเล็กเฮ้ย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  <laughs> checkpoint โอเค เอ็งฝั่งไหน โอเคมานี่มานี่ไปนู่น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 ขอเล่นขอเล่น <laughs> อยากเล่น เยียบเยียบ เออโทษโทษโทษ โทษโทษ มันเล็กจัดหนาเมื่อกี้มันเล็กเกิน เอาจริงละเอาจริงละ ตั้งใจละเยียบเยียบ โอเคเยียบ เอาจริงละนะเอาจริงละ เอาจริงละ เอาจริงละโอ้โห มา checkpoint คืออะไรเนี่ย ต่อตัวต่อตัวตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ ขึ้นไปขึ้นไปโอเค เลยไปเลย
มามามา ไปไปไป โอเค
เออสักที มาลงมาลงมา อ๋อ คือเหมือนเดิมหรือเปล่า ต่อตัว ต่อตัว ต่อตัวดิ ต่อตัวก่อน <laughs> ต้องมาต่อตัวก่อนไอ้หนุ่ม ขอเล่น ขอเล่น โอ้โห โดนแย่งซะแล้ว นั่นแหละ ไป เหยียบ เหยียบให้หน่อย โอ้โห ไม่เคยลุ้นอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เอ็งอยา เอ็งอยา เอ็งอยู่เฉยๆ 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 โอ้ย เกือบจะล่วง เอ็งไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น เออ ขึ้น ขึ้น เออ ขึ้น เออ <laughs> ผมจะหลุด <laughs> เอ้ย ไป สามัคคีอยู่ที่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เฮ้ย ไปนู่น เอ็งไปนู่น อะไรเนี่ย หนึ่ง สอง อ๋อ โอเค ไป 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 เออ เหยียบหนึ่ง ไปดิ ไปดิ เออ เออ สอง สอง ไป สาม อ๋อ สี่มันอยู่นี้นี่ว่า สี่ เหยียบ เหยียบ มาเหยียบ มาเหยียบตรงนี้ ไป ไป checkpoint ทำไมมีคนมาอยู่ตรงนี้เยอะจัง มันน่าจะยากใช่ไหม ไปเร็ว ไปเร็ว ว้า <laughs> มาไอ้หนุ่ม ไป เอาจริงละทีนี้ เอาจริงละ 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 เอาไอ้หนุ่ม เฮ้ย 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 อะไรวะน่ะ เซิร์ฟ ping หรือเน็ตผมไม่ดี มา มา ไปเลย ไปเลยไอ้หนุ่ม เมื่อกี้ ping ขึ้นนะครับ โอ้โห เล่นโคตรยาก หนุ่ม ไป โอ้โห แตกคู่ เหยียบหรือยัง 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 โอเค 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 ไป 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 โดด โดด เอ้า ไอ้หนุ่มเอ็งเตกออก เอาไหม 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 อ้าว แล้วทีนี้ใครจะเล่นกับผมเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ โดนทิ้งแล้ว โอเค โอเค โอ้โห กว่าจะถึงที่เดิม อย่างเหนื่อย เมื่อกี้โดนทิ้งไง เอาจริงละ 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 เอาไอ้หนุ่ม ใจเย็นใจเย็นอย่ารีบอย่ารีบ ไป กระโดด เอ้า ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นๆอย่ารีบ ไป ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม นม นม อ้าว เอ็งหายไปไหน <laughs> โอ้ กว่าจะมาได้เมื่อกี้ จู่ๆเอ็งก็หายเนี่ยนะ ครั้งที่แล้ว เอ็งก็ไปกับคนอื่น พอเริ่มใหม่ เอ็งก็มาทิ้งอีกแล้ว โอ้โห โดนทิ้งไว้กลางทาง แซดเลย ผมนี่แซดเลย